คิม นพรัตน์สกุลอ๊อด ผู้เล่นชาวแพร่วัย 37 ปี แผงหลังตัวตึงของ mahasarakhramsbtfc ในรอบแชมเปี้ยนลีก 2022 ถึง 2023 ลงสนาม 19 นัด รวม 1,595 นาที ยิงไป 2 ประตู 9 ใบเหลืองและ 6 คลีนชีท เคยเล่นให้กับทีมทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ หรือบางกอก FC ในปัจจุบัน สุโขทัย FC ไทยฮอนด้า PTT ระยอง แพร่ยูไนเต็ด พัทยายูไนเต็ด สมุทรปราการซิตี้ แอร์ฟอร์ซยูไนเต็ด ขอนแก่น FC หนองบัวพิชยะ อุดรยูไนเต็ด สงขลา FC บ้านบึง FC และ mahasarakhramsbtfc ในปัจจุบัน